สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โค้ชณัฐนันท์ปันสุขนะคะ ในช่อง Healer by Nattanan Punsuk9159 นะคะ Healer by Nattanan Punsuk9159 เรามาทำคลิปสั้นๆให้คุณในหัวข้อของความรักนะคะ โดยไพ่เนี่ย Love Message Oracle Card Love Message Oracle Card ความในใจที่เขาไม่เคยบอกคุณ เรามาดูกันซิความในใจที่เขาไม่เคยบอกคุณ คนที่คุณคิดถึงเขาแล้วก็เขาก็คิดถึงคุณ คนที่เขาไม่เคยบอกคุณเลยนะคะ คนคนนี้ ความในใจที่เขาไม่เคยบอกคุณ เรามาดูซิความในใจของเขาคืออะไรบ้าง มีอะไรบ้างคะ คุณจะได้รู้กันวันนี้แล้วนะคะว่าความในใจเขาที่ไม่เคยบอกคุณมีอะไรบ้าง เรามาดูกันนะคะ ความในใจ ฉันอาจจะเงียบแต่ฉันได้เรียนรู้มากมายระหว่างทาง เงียบ คนที่เขาไม่เคยบอกคุณเขาก็ต้องเงียบอยู่แล้วนะ จริงไหมคะ <laughs> ฉันห่วงใยคุณมาก แต่คุณไม่ค่อยห่วงใยฉันเลย นั่นคือปัญหา ใช่เหรอ ใช่หรือเปล่าคะชาว FC คุณไม่ห่วงใยเขาเหรอ คุณไม่ใช่ตัวเลือกนะ คุณคือคนสำคัญของฉัน ว้าว อ่านแล้วก็ยิ้มนะคะ ก็อยู่มาตัวป่านนี้ก็ไม่ค่อยมีใครมาพูดอะไรหวานๆให้ฟังนะโค้ชก็รู้สึกว่า เอาว้าว <laughs> ตอนนี้ฉันไม่เหมือนคนเดิมที่คุณเคยรู้จักอีกแล้ว รู้สึกว่าเขาต้องดีขึ้นนะคะเนี่ย เขาต้องพัฒนาแล้วนะคะ <laughs> เนี่ยนะคะ มาดูกันต่อ มันไม่ใช่อย่างที่เห็นหรอกนะ เก๊กมากละสิคุณ เก๊กมากก็อย่างนี้แหละ มีอะไรไม่บอกใครก็จะไปรู้ใจคุณล่ะคะ เวรกรรมตามสนองฉันแล้ว โอ้ ก็เก๊กนี่คะ ก็เก๊กก็อย่างนี้แหละค่ะ ใครจะไปรู้ใจคุณทุกสิ่งทุกอย่าง มันอาจจะไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม ใช่ไหมคะคุณ ชาว FC มันไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมไหม เขาบอกอย่างนี้ ชาว FC ว่าอย่างนั้นไหม คุณสองคนต้องรู้กันแล้วนะคะ ฉันแกล้งทำเป็นไม่สนใจ แต่ความจริงแล้วฉันคิดถึงคุณแทบบ้า โอ้ ชื่นใจนะคะสำหรับชาว FC โค้ชก็ชื่นใจกับคุณด้วยนะคะ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ คลิปนี้เป็นของคุณนะคะ ภายในตัวคุณ ฉันจะยังคงอยู่ และจะอยู่เสมอไป คุณกับเขานี่สามารถจูนคลื่นถึงกันได้ไหมคะเนี่ย ภายในคุณสามารถเชื่อมต่อกับเขาได้ใช่ไหมคะ คุณคือรักแท้รักเดียวที่ฉันมี อ๋อสุดยอดค่ะ คุณสอนฉันมากมายเรื่องความรัก โดนเข้าไปกี่บทละพ่อ เออ พ่อกับแม่ก็ได้นะคะ เพราะเป็นคนที่ตรงข้ามกับคุณ แต่โค้ชไม่ทราบนะคะ คุณที่เข้ามาดูคลิปของโค้ชนี่เป็นผู้หญิงผู้ชายก็ได้ เป็นไปได้หมด คุณสอนฉันมากมายในเรื่องของความรัก ทุกสิ่งทุกอย่างแหละค่ะ มันสอนคุณได้เสมอ มันสอนทั้งคุณทั้งเขานะคะ ถ้าคุณจากไปโดยไม่มีเหตุผล ก็ไม่ต้องกลับมาพร้อมคำแก้ตัว นี่ FC พูดหรือเขาพูดคะเนี่ยรู้สึกว่า ดุนะดุนะเราอะถ้าจากไปโดยไม่เหตุผลก็ไม่ต้องกลับมาพร้อมคำแก้ตัว โอ้เขาต้องการคนที่มีเหตุผล มีเหตุผลแต่เขากลับเงียบไม่บอกอะไรคุณนะมีเหตุผลมากเลยนะคะคนนี้ <laughs> มาสับไพ่อีกหน่อยนะคะ เดี๋ยวมันจะ นั่นไปมาดูกันซิ สิ่งเขาไม่เคยบอกคุณเขาฝากมาบอกคุณว่า คนที่เงียบหายไปคนที่ไม่บอกอะไรคุณเลยเขามาฝากมาบอกคุณนะคะ ตอนนี้ เขาฝากมาบอกคุณแล้วนะคะว่าเขาคิดอย่างไรเขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ <laughs> เรามาดูกันสิเขาฝากมาบอกอะไรคุณว่า สิ่งใดอีกคะเขาฝากบอกคุณว่าสิ่งใดเพิ่มอีกคะ ฉันรู้ฉันทำลายโอกาส ที่มีกับคุณไปแล้ว น้อยน้อยค่ะตอนนี้น้อย ทำลายโอกาสรู้ รู้แต่ก็ยังทำรู้แต่ไม่บอกรู้แต่ก็ทำลาย มันเป็นจังใสคะคุณฉันรู้ฉันทำลายโอกาสที่มีกับคุณไปแล้ว ฉันหวังว่าชีวิตจะมีปุ่มย้อนเวลาโอ้ <laughs> มันบังเอิญขนาดนี้เลยนะคะต่อเนื่องกัน2ใบฉันรู้ว่าฉันทำลายโอกาสที่มีกับคุณไปแล้วฉันหวังว่าชีวิตฉันจะมี ปุ่มที่ย้อนเวลาโอ้ว้าว สุดยอด น้อยมากคุณกับเขาได้เชื่อมต่อกันได้ไหมเนี่ยคุณกับเขารู้สึกว่ามันจูน พลังงานกับ เหมือนคุณกับเขาสามารถเชื่อมพลังต่อพลังงานต่อกันได้นะคะรู้สึกว่าเหมือน คุณกับเขาจะรู้ใจกันอยู่เลยนะคะเนี่ยคุณรู้ว่าเขาคิดอย่างไรกับคุณทั้งที่เขาไม่เคยบอกนะคะคุณฉันพยายามมามากแล้วถ้าคุณต้องการฉันในชีวิต ก็บอกฉันด้วยก็แล้วกัน บอกยังคะชาว FC บอกเขาหรือยังคะเนี่ย คุณบอกเขาหรือยัง เขาต้องการนะคะ เขาต้องการให้คุณบอกเขา ก็ขนาดตัวคุณยังไม่บอกเขาเลย แล้วคุณต้องการให้เธอไปบอกคุณได้อย่างไรคะนี่ ก็คุณก็บอกเขาสิคะ มาบอกตัวต่อตัวสิคะ อย่าบอกผ่านไพ่ ไอ้ยะ <laughs> โหดนะคะ โค้ชโหดนะคะ งานนี้รู้สึกว่า จะเข้าข้าง FC มากไปแล้วนะคะเนี่ย <laughs> โค้ชจะลำเอียงนะคะนี่รู้สึกว่า ฉันพยายามมากแล้ว ถ้าคุณต้องการใช้ฉันในชีวิต ก็บอกฉันด้วยก็แล้วกัน เอ็นดู เอ็นดูเนาะ คนเราก็มันมีผิดพลาดได้เนาะ ทุกสิ่งทุกอย่าง ฉันขอโทษนะที่วันนั้นฉันพูดไม่ดีกับคุณ โค้ชก็ไม่รู้นะคะว่าเขาพูดสิ่งใดกับคุณนะคะ การกระทำคำพูดทุกสิ่งทุกอย่างมันทำคนเราสัมผัสได้นะคะว่าความรู้สึกมันเป็นความรู้สึกละเอียดอ่อนนะคะความรู้สึกความรักทุกสิ่งทุกอย่าง มันเป็นความรู้สึกที่ละเอียดอ่อน คนเราก็ บางทีเขายังไม่ทันพูดเลยนะกิริยาท่าทางบางครั้งก็ทำให้ คนที่ สัมผัสได้โดย มีพลังคนเราก็มีสามารถสัมผัสจากกิริยาท่าทางได้นะคะ บางทีฉันอาจจะ ถูกลิขิตมาให้อยู่คนเดียวก็ได้ ก็เป็นไปได้นะ ถ้าคุณยังคิดอย่างไรกับ FC และคุณไม่พูดนี่ก็มีโอกาสอยู่คนเดียวยิงด้วยเลยค่ะ คุณมาพูดผ่านไพ่เนี่ย ตัวตนจริงๆ คุณกับเขาคุณไม่ยอมพูดต่อปากกันนี่ก็ยากอยู่นะคะ โค้ชก็ไม่รู้จะแนะนำสิ่งใดกับคุณ โอ้ ความห่างไกลทำให้เรามีเหตุผลที่จะรักกันมากขึ้น หวานเจี๊ยบ เฉียบหรือหวานเจี๊ยบดีคะ ต้องหวานเจี๊ยบนะคะ โอ้ สุดยอด อยู่มาโตป่านนี้แล้วนะ โค้ชก็ไม่ค่อยได้เจอข้อความอะไรแบบนี้นะคะ <chuckles> แต่ก็ดีนะคะ รู้สึกว่า เขาก็ดี ก็เป็นไปได้นะ ความห่างไกลทำให้คนเรารู้จักหัวใจของตัวเอง การห่างไกลทำให้คนเรารู้จักหัวใจของตัวเองนะ การบางทีเราอยู่ใกล้กันก็เราก็อาจจะไม่เห็นคุณค่ากันและกันนะคะ พอมาอยู่ไกลกันแล้วก็รู้ว่า มันทำให้เป็นเหตุผลที่ทำให้เรารักกันมากขึ้น ก็เป็นไปได้นะคะ ในความรู้สึกของโค้ช แล้วคุณ FC คุณว่าอย่างไรคะ เป็นไปได้สิ่งนั้นไหมคะ เหมือนที่เขาบอกคุณไหม คุณจะเชื่อเขาไหมคะ หรือคุณรู้สึกอย่างเดียวกับเขา บอกโค้ชมาด้วยนะคะ ดูคลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์บอกโค้ชมาด้วยนะคะ <chuckles> <laughs> ฉันต้องการติดต่อคุณจริงๆนะ แต่ฉันคิดว่าฉันไม่ควรทำอย่างนั้น มีประเด็นสิ่งใดกันอยู่คะระหว่างคุณกับเขา มีเป็น2คน3คนไหมคะ อาจจะมีความสัมพันธ์2คน3คนไหมเขาเลยไม่กล้าเขารู้ว่าฉันไม่ควรทำอย่างนั้น มันต้องมีบางสิ่งบางอย่างระหว่างคุณกับเขามีสิ่งใดกั้นฝางอยู่ไหมคะ มีกำแพงสิ่งใดอยู่ อันนี้ FC น่าจะรู้ คุณก็จะรู้นะคะ เพราะเป็นเรื่องของคุณกับ เขา โค้ชเป็นคนสื่อให้คุณนะคะ ฉันต้องการติดต่อคุณจริงๆนะ แต่ฉันว่าฉันไม่ควรทำอย่างนั้น คุณเป็นได้แค่เพื่อนกับคนที่ตกหลุมรักคุณไม่ได้หรอก เขาตกหลุมรักคุณเลยนั่นขี้นั่นนี่ ลึกไหมคะ เดี๋ยวเรา ไปดึงเขาขึ้นมาหรือไปขุดเขามากันดี ตกหลุมแล้วนี่ ขาแข้งหักหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> คุณเป็นได้แค่เพื่อนกับคนที่ ตกหลุมรักคุณไม่ได้หรอก โอ้ว้าว ต้องไป ต้องอะไรนะ1669อะไรสักอย่างไหมคะ ตกหลุมแล้วเนี่ย <laughs> ขำอ่ะ อ่านแล้วก็ขำโค้ชเอง อ่านแล้วก็ขำเองนะคะ ยิ่งรู้จักคุณ ฉันยิ่งอยากอยู่กับคุณ ความสัมพันธ์ออนไลน์มันกำลังฆ่าฉันอยู่ เหมือนคุณกับเขาอาจจะคุยทางออนไลน์นะคะ คุณกับเขาไม่ได้เจอตัวกันนะคะ หรือเขาอาจจะไม่ เจอ แต่ว่าเขายังไม่ได้เคยบอกคุณเลยนี่เป็นข้อความที่คนที่เขา อยากจะบอกสิ่งที่เขาไม่เคยบอกคุณ นี่แหละ เหมือนไม่ได้เจอตัวกัน ทุกสิ่งทุกอย่างคุณกับเขาคุยกันผ่านออนไลน์ ฉันแค่ไม่เชื่อในรักแท้ โอ้ ใช่เลย ก็คุณไม่เชื่อไงคะ คุณถึงได้รู้ เพราะคุณไม่เชื่อ คุณถึงได้เห็น เพราะคุณไม่เชื่อ คุณถึงได้เป็น เพราะคุณไม่เชื่อ มันถึงยากเย็นในใจคุณ ไอ้ยะ โอ้ โค้ชแต่งเองนะคะเนี่ย <laughs> ไม่เกี่ยวกับไพ่นี้นะคะ <laughs> ฉันแค่ไม่เชื่อในรักแท้ คุณไม่เชื่อในรักแท้ ใช่เลย คุณ เหมือนคุณอาจจะ เขาคนนี้อาจจะเคยมีประสบการณ์ในความรักที่ไม่สมหวัง หรือความรักที่ เจ็บปวดของเขาก่อนก็ได้ มันเป็นไปได้นะ เพราะเขาทำให้เขารู้สึกว่ามันจะมีรักแท้อยู่ในโลกนี้จริงหรอ รักแท้ที่ไร้เงื่อนไขนะคะ ลอง เขาต้องการเป็นคนรักที่ไร้เงื่อนไขของคุณหรือไม่ เรามาดูเพิ่มนะคะ เขาจะบอกอะไรสิ่งใดเพิ่มคุณอีกคะ คุณทำให้ฉันอกหัก แต่ฉันยังรักคุณอยู่ คุณทำให้ฉันอกหัก แต่ฉันยังรักคุณอยู่ โอ้ ไม่บอกรักเขาแล้วคุณอกหักได้ยังไงคะเขายังไม่ได้บอกตอบคุณเลยก็คุณบอกรักเขาเขาจะได้รู้ว่าคุณอกหักนะคะ คุณไม่ได้เคยบอกเขาเลยอะแต่คุณอกหักได้อย่างไรคะ คุณฝากมาบอกเขานะคะเนี่ย <chuckles> อกหักอยู่เงียบๆคนเดียวโดยไม่บอกใครโอ้ ใครจะไปรู้ล่ะคะจะเป็นโนรู้ได้อย่างไรคะคุณไม่เคยบอกเขาเลยอะ อกหัก จังไซล่ะคุณอกสักจังไซ อกหักได้อย่างใดเนาะ โอ้โย <chuckles> คุณทำให้ฉันอกหักแต่ฉันก็ยังรักคุณอยู่โอ้แต่ละคำแต่ละคำ <chuckles> ฉันไม่อยากอยู่โดย ไม่มีคุณ คุณก็ต้องเดินหน้าแล้วนะคะถ้าคุณไม่อยากอยู่โดยไม่มีคุณคุณต้องเดินหน้าบอกคุยกับเขาชัดเจนกับ ความรู้สึกของคุณคุณต้องชัดเจนกับความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขานะคะ แล้วความสัมพันธ์ของคุณก็ จะไม่ต้องมาพร่ำบ่นโดยที่ว่าฉันไม่อยากอยู่โดยที่ไม่มีคุณอีกนะคะ ถ้าคุณยังบอกผ่านข้อความผ่านไพ่อยู่อย่างนี้ก็ มีโอกาสที่จะอยู่ โดยที่ไม่มีเขาได้นะคะ <chuckles> นี่ฝากบอกเขานะคะโค้ชฝากบอกเขานะคะ FC ฉันไม่อยากอยู่โดยที่ไม่มีคุณ เดี๋ยวนะเดี๋ยวตัดไพ่เพิ่มนะคะ <chuckles> เป็นอะไรที่ โอลาล่า <chuckles> เขาไม่อยากอยู่โดยที่ไม่มีคุณแต่เขาไม่เคยบอกคุณเลยเนี่ย เขาไม่เคยบอก FC เลยนะคะ แล้วจะ ทำอย่างไรได้นะ บอกผ่านไพ่อย่างนี้เหรอใช่ไหมใช่ไหม รู้คุณกับเขามีประเด็น ความสัมพันธ์2คน3คน ก็เป็นไปได้หมดเลยทำให้เขาไม่กล้าที่จะมาแสดงตัวกับคุณนะคะไม่กล้าบอกความในใจกับคุณมาบอกผ่านไพ่นี่แหละ ฉันเป็นคนเดิมเสมอคุณคนเดียวที่เปลี่ยนไป เปลี่ยนเปล่าคะชาว FC ของโค้ชเปลี่ยนไปหรือเปล่าคะ ตอบเขาหน่อยนะคะบอกเขาหน่อยนะคะ เขายังเป็นคนเดิมนะคะ การสูญเสียความสัมพันธ์ จะเจ็บปวด แต่การสูญเสีย ตัวเองจากความสัมพันธ์จะเจ็บปวดยาวนานกว่า การสูญเสียความสัมพันธ์ ลึกซึ้งนะคะเนี่ยแต่การสูญเสียตัวเองจากความสัมพันธ์จะเจ็บยาวนานกว่า เพราะเขาไม่เคยบอกคุณไงคะเขาเลยรู้สึกว่าเขา สูญเสียตัวเองจากความสัมพันธ์เพราะเขาไม่เคยใช้ สิทธิ์ของตัวเขาเขาไม่เคยบอกคุณไงเขารู้สึกว่ามันจะเจ็บปวดยาวนานกว่า เพราะยังไม่เคยสร้างความสัมพันธ์กับคุณเลย เนี่ยเขาทำให้เขารู้สึกว่าเขาปิดโอกาสตัวเองที่เขาไม่เคยมาสร้างความสานความสัมพันธ์กับคุณนะคะเขาบอกเขาจะเจ็บปวดยาวนานกว่า เหมือนคนเรายังไม่เคยสานสัมพันธ์กันอะ แต่รู้ว่าชอบรัก แต่ไม่เคยบอกนี่คือเป็นการสูญเสียตัวเองจากความสัมพันธ์ก็รู้สึกว่าตัวเขาสูญเสียคุณไปโดยที่จะสูญเสียคุณไปโดยที่เขายังไม่เคยบอกอะไรกับคุณจะเจ็บปวดยาวนานกว่าโอ้น่าเห็นใจเขาอยู่เหมือนกันนะคะ ชาว FC เขาก็น่าเห็นใจอยู่นะคะเขามีเหตุผลนะคะเขามีเหตุผล ไม่รู้ว่าคุณหรือเขาหรือใครนะคะที่มีความสัมพันธ์2คน3คนไหมคะทำให้เขาไม่ เปิดเผยตรงนี้ได้เขาไม่กล้ามาบอก ต่อกับคุณนะคะว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ เรามาดูกันสิ คุณคือความเสี่ยงที่ฉันพร้อมจะเสี่ยงเสมอ แสดงว่าคุณต้องFC ของโค้ชก็ต้องเป็นคนที่มีความพร้อม มีทุกสิ่งทุกอย่าง คุณเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ที่เขา เพิ่งรู้ว่ารักแท้มันมีอยู่จริงเนี่ยคุณคือสิ่งที่ มันเหนือเขามองว่าคุณเหนือจากความคาดหมายที่เขาเคยรู้สึกกับตัวเอง เขาเคยพบเจอนะคะเขารู้สึกว่า คุณสุดยอดคุณสุดยอดมากนะคะชาว FC ของโค้ชนะคะเรามาดูกันซิมาดูเพิ่มนะคะ ฉันขอโทษนะที่ทำให้คุณผิดหวัง ก็ยังไม่น่าจะผิดหวังนะคะเพราะคุณยังไม่เคยบอกอะไรเขาเลยคุณจะผิดหวังคุณอาจจะผิดหวังที่เขาไม่กล้าบอกคุณไหมคะ เขารู้สึกว่าคุณผิดหวังที่เขาไม่เปิดเผยตัวตนไม่เปิดเผยความรู้สึกกับคุณ FC รู้สึกอย่างนั้นไหมคะ ฉันทำผิดพลาดและตอนนี้ฉันกำลังรับผลของมันอยู่ ฉันทำผิดพลาดและตอนนี้ฉันกำลังรับผลของมันอยู่ เขาเศร้าเขานอยอยู่นะคะตอนนี้ คนที่คุณคิดถึงเนี่ย เรามาดูกันสิ ฉันคิดถึงคนคนเดิมคนที่ฉันเคยห่วงใยโอ้เขาคิดถึงคุณเยอะเขาคิดถึงคุณมากมายนะคะ ฉันพบคุณบ่อยเลยในความฝันของฉัน เขาฝันถึงคุณนะคะแล้วคุณ FC ฝันถึงเขาไหมคะเขาบอกว่าเขาฝันถึงคุณด้วยแหละ ฉันปล่อยคุณไปเพราะฉันรักคุณนะ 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 มันมีบางสิ่งบางอย่างจริงด้วย ในความสัมพันธ์ของคุณ ฉันเสียใจที่รักษาสัญญาไว้ไม่ได้ เขาสัญญากับคุณสิ่งใดบ้างคะ FC สัญญาใจเหรอคะ ฉันกำลังวางแผนที่จะกลับมาหาคุณเร็วๆนี้ ฉันวางแผนที่จะกลับมาหาคุณเร็วๆนี้ ชาว FC ก็ มีความสุขรอเขานะคะ อย่ากดดันตัวเอง อย่าเคร่งเครียดนะคะ เพราะสิ่ง คนคนนี้เขาบอกว่าเขาจะกลับมาหาคุณแล้ว คนที่คุณรอคอย คนที่มีประเด็นกับคุณเนี่ย คนคนนี้เป็นคนที่คุณรู้จักอยู่แล้วนะคะ มันมีประเด็นกับคุณไม่แต่โค้ชไม่แน่ใจนะคะ เพราะมันไพ่มันไม่ได้มีไปเปิดไพ่ข้อความนะคะ ก็ประมาณว่าคุณกับเขาน่าจะมีประเด็นว่าเป็นความรักสองคนสามคน ความรักที่ไม่มีสองคนเป็นความรัก ที่ เปิดเผยไม่ได้ มันบางสิ่งบางอย่างอยู่ตรงนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ โค้ชก็ขอให้ชาว FC มีความสุขกับ ตัวตน สิ่งที่คุณ ต้องรักตัวคุณนะคะ เมื่อนั้นคุณจะ ดึงดูดคนที่รักคุณเข้ามาได้ คุณต้องรักตัวตนของคุณ ให้ถึงที่สุดเป็นที่สุดนะคะ คุณต้องให้เกียรติตัวเองต้องให้เกียรติเขา ให้เกียรติความสัมพันธ์ แล้วเมื่อนั้นคุณความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นสิ่งที่ เป็นความสุขเป็นความรักที่มันล้นเหลือนะคะ เมื่อคุณให้เกียรติตัวเอง คุณให้เกียรติ เขาได้ ความสัมพันธ์ก็จะน่าจะไปแนวทางที่ดีนะคะ เมื่อถึงเวลาเขาก็จะกลับมาเข้ามาหาคุณในความสัมพันธ์ในครั้งนี้โค้ชก็ขอให้ FC มีความสุข กับตัวตนของคุณ รอคนที่เขาจะกลับมาเข้ามาในความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าคุณถูกใจสิ่งใดก็กด Subscribe กดติดตามให้โค้ชด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ